สวัสดีครับผมนายสุพจน์ชัยวิไลนะครับเป็นรองประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยแทฟฟิต้าจำกัดนะครับ โดยบริษัทเราเนี่ยเป็นบริษัทสิ่งทอครบวงจรซึ่งเริ่มตั้งแต่กระบวนการทำเม็ด มีการฉีดเส้นใยมีการถักทอเป็นผ้าผืนมีการตกแต่งเส้นด้ายมีการตกแต่งผ้ามีการเคลือบกาวมีการพิมพ์แล้วก็ สิ่งทอของเราเนี่ยโดยหลักจะเป็นพวกไนลอนหรือโพลีเอสเตอร์นะครับซึ่งเอาไปใช้ค่อนข้างหลากหลายในชีวิตประจำวันสำหรับกลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจของทางบริษัทนะครับเราคำนึงถึง3ปัจจัยหลักนะครับข้อ1เลยคือเรื่องการปรับตัวครับเพราะโลกเราทุกวันนี้ดำเนินไปค่อนข้างเร็วถ้าเราปรับตัวได้ช้า ผลิตภัณฑ์เราไม่สามารถปรับตัวเข้ากับตลาดได้ก็จะทำให้บริษัทไม่สามารถดำเนินงานต่อไปได้เรื่องที่2ซึ่งค่อนข้างเป็นเรื่องที่เป็นประเด็นข้อสำคัญในทุกวันนี้ของตลาดนะครับคือเรื่อง sustainability และ recycle ครับเพราะเรื่องนี้เนี่ยไม่ว่าในภาควัยรุ่นหรือภาคการตลาด CSR หรือแม้ทั้งรัฐบาลเนี่ยต่างมองเห็นเป็นเรื่องสำคัญ ในการที่เราจะมี Product ที่ทำมาจากขวดน้ำ Recycle หรือมี Product ที่ให้ชุมชนมีส่วนร่วมและลงไปถึงชุมชนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการทำผลิตภัณฑ์ของเราให้มีความยั่งยืนส่วนเรื่องที่3คือมาตรฐาน เพราะถ้าสินค้าเราไม่มาตรฐานหมายความว่าเราจะต้องไปแข่งกับสินค้าจำนวนมากรวมไปถึงต้องไปแข่งขันเรื่องราคาดังนั้นผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานเนี่ยนอกจากขายได้ราคาดีแล้วจะทำให้สินค้าเราเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาในตลาดทำการตลาดได้ง่ายขึ้นครับสำหรับ product ของทางบริษัทนะครับที่ผ่านมาอย่างที่บอกว่าเราเป็นไนลอนกับโพลีเอสเตอร์ผ้าผืนนะครับซึ่ง product เราไปทำได้หลายอย่างในช่วงโควิดที่ผ่านมาเราก็ได้พัฒนาเสื้อ PPE รุ่นเราสู้ขึ้นมากับกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเสื้อ PPE รุ่นเราสู้เนี้ยจริงๆมันก็ มีการพัฒนาต่อยอดมากับเสื้อผ่าตัดซึ่งเรา OEM ให้ทางยุโรปอเมริกาตลอดมา หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาพัฒนาต่อยอดนะครับกลับกลายเป็นเสื้อ PPE สำหรับบุคคลทั่วไปนะครับดังที่เห็นนี้ เวลาใส่ PPE ไปข้างนอกจะได้ไม่ต้องรู้สึกว่าโอ้ใส่ PPE มาเธอแปลกจังเลยนะครับดังนั้นตัวนี้เราใส่ไปก็จะไม่อายผู้คนชาวบ้านและเราก็ยังมีพัฒนา product ร่วมกับชุมชนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเส้นใยสับปะรดกับกัญชงนะครับ ซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดยืนที่เราแซงลงไปถึงเรื่อง sustainability ลงไปที่ชุมชนเพิ่มงานให้ชุมชนแล้วก็เพิ่มการใช้วัตถุดิบจากชุมชน และล่าสุดอย่างที่รัฐบาลประกาศว่าจะไม่ให้มีกล่องโฟมในอีก5ปีข้างหน้า เราก็มีการพัฒนาเป็นพวกถุงปิ่นโต หรือถุงอุปกรณ์ใส่ ช้อนส้อมจานชามนะครับซึ่ง product เหล่านี้ก็ทำมาจากรีไซเคิลทั้งนั้นเลยจริงๆการคิดค้น product ให้ตรงกับสถานการณ์รวมถึงการปรับตัวต่างๆเนี่ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องพยายามทำแล้วก็คิดค้นให้ทางผู้ซื้อของเราเนี่ยสามารถเอาไปทำ product เพื่อขายได้ในตลาดและสามารถแข่งขันกับ ผู้ผลิตรายอื่นๆได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นโจทย์ที่เราต้องช่วยร่วมมือกับทางผู้ผลิตในการพัฒนาสินค้าต่อไป